ครับผมเรียกว่าฟินกับเมนูนี้มากๆเลยนะครับใครที่ยังไม่เคยทำและใครที่ยังไม่เคยทานนะครับผมเข้ามาชมในคลิปวิดีโอการทำอาหารของต้อมได้เลยนะครับผมสำหรับเมนูเต้าหู้ไข่ผัดน้ำแดงนะครับผมหรือว่าผัดเต้าหู้ไข่น้ำแดงนะครับผมนี่ครับสูตรการทำง่ายๆนะครับผมและก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับแต่ว่าถ้าไปทานตามร้านอาหารหรือภัตตาคารนะครับจานนี้ก็ถือว่า สองร้อยได้นะครับสองร้อย สามร้อยได้เลยนะครับผมสำหรับกระทะนี้นะครับผมนี่ครับอ่าใครที่รักษาสุขภาพนะครับผมเข้ามาทำตามกันได้เลยนะครับผมนี่ครับหน้าตาน่าทานไหมครับแล้วก็มีส่วนของผักกาดแก้วด้วยนะครับช่วย ดูแลเกี่ยวกับเรื่องสายตานะครับแล้วก็บำรุงนะครับเรื่องหัวใจนะครับผมแล้วก็หลอดเลือดได้ด้วยนะครับผมเป็นเมนูสุขภาพอีกหนึ่งเมนูที่แอตตอมแนะนำสำหรับวันนี้นะครับ ครับอย่าลืมนะครับเข้ามากดติดตามและก็เข้ามากดไลค์แล้วก็เข้ามาชมคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมมาทานด้วยกันนะครับ